ครับ มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้อง ตำบักแตงพี่น้อง ตำบักแตงเผ็ดๆ มีผักชีกับพี่น้อง มีผักชีกับ ก็มีสายบัว สายบัวงามๆ พี่น้อง ลงไปเอาในหนองน้ำ ดอกบัวสวยงาม ขั่วแมงไม้พี่น้อง ขั่วแมงไม้ เคยกินอยู่บ่พี่น้อง ขั่วแมงไม้รวม พี่น้องเคยกินบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินขั่วแมงไม้กับอันตำบักแตงพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา พาพี่น้องเข้าลงท่งลงป่าก่อนหวานพี่น้อง หน้าแล้งแล้ว กินขั่วแมงไม้พี่น้อง มันมานำไฟพี่น้อง มีแมงขี้เต่า แมงมัน มีอันจิดีดพี่น้อง ก็มีแมงจีซอนพี่น้อง แมงจีนายพี่น้อง แมงจีนาย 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 พี่น้อง แมงจีนาย แมงจีนาย พี่น้องเคยกินบ่ อาหารอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แมงจีซอนพี่น้อง อันนี้แมงจีซอน อันนี้แมงจีเต่าพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ กันพี่น้องมา พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องสิอยากนำพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอย่างน้อยกินเผื่อ ขอบคุณอย่างสูงเด้อพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามคลิปของมูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้องเนาะ แต่ละคลิปแต่ละคลิปพี่น้อง ขอบคุณอย่างสูง แต่มื้อนี้แดดจ้าพี่น้อง แต่ลมก็มีลมกระโชกอยู่พี่น้อง แต่แดด โอ้ ตำแตงจวดแล้วพี่น้อง สายบัวพี่น้อง ตำบักแตงกับแมงไม้รวมพี่น้อง อู้ สุดยอดเด้อ อาหารอีสานบ้านๆ พี่น้อง จีดีดกินได้พี่น้อง พี่น้องเคยกิน คำว่าเห็นคลิปนี้พี่น้องก็สิอยากนำพี่น้องเนาะ พี่น้องบ่เคยกินก็บ่กล้ากินพี่น้อง สายบัวแซ่บๆ พี่น้อง สด จักหน่อยลงเอาในหนอง เล่นน้ำพี่น้อง มาพี่น้อง มาซดตำบักแตงกับแมงไม้ใส่กัน แซ่บครับพี่น้อง แมงจีซอน มันดี สายบัวงามๆ พี่น้อง ผัดเผ็ดก็ได้เด้อพี่น้อง หรือว่าแกงกะทิก็แซ่บพี่น้อง หรือแกงส้ม อย่างน้อยลงกันในหนอง มาแล้วพี่น้อง มาเลย เข้ากันครับพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านๆ พี่น้อง คันอยู่กรุงเทพฯ ไทยเขาเจ้าจะทอดนะพี่น้อง ทอดแล้วเขาเจ้ารสดีคลุก แซ่บครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย เห็นคลิปนี้พี่น้อง คึดฮอดอาหารอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวอย่างน้อยกินเผื่อพี่น้องนะ เด้ออยู่ต่างประเทศพี่น้อง เห็นแมงจีซอนพี่น้อง จีโดนจีนาย ใส่กับตำบักแตงพี่น้อง อุ้ย สายบัวขาวๆ พี่น้อง แซ่บจะบอกใคร เป็นแมงไม้รวมพี่น้อง สารพัดแมงไม้ บินมาหาไฟ ล่อไฟเอาหรือว่าไต่ไฟเอาพี่น้อง มาเลย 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 มาแซ่บๆ นำกัน สายบัวก็แซ่บๆ พี่น้อง อย่างน้อยลงอันนี้หนองบักดายพี่น้อง แล้วจะเอาผัด ผัดกะทิใส่ไก่ ตำบักแตงกันทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย น้ำตาแตก น้ำตาแตนพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ข้าวติดมือพี่น้อง มาพี่น้อง มา มาซดนำกันพี่น้อง มา ซดขั่วแมงไม้ ใส่กับบักแตง ตำบักแตงมีเผ็ดพี่น้อง อู้ หูหลูไปน้อง ตาแตกแล้วพี่น้อง เสียดาย จวดโพด สายบัวก็แซ่บๆ พี่น้อง ซดแมงไม้ ซดตำแตงใส่กันพี่น้อง จวดเด้อพี่น้อง ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พากินหลายกันจั่งซี้เนาะพี่น้อง พยายามอยู่ ยังหลายเด้อพี่น้อง ขั่วแมงไม้มัน ขั่วแมงไม้เคิ่งหม้อพี่น้อง แซ่บ อาหารอีสานบ้านเฮา พาพี่น้องเข้าป่าเข้าดงลงดินกับพี่น้องมา หากินของอาหารอีสานบ้านเฮาแปลกๆ เอามาพี่น้อง เข้ามาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับมูลมีพาแซ่บ Channel ด้วยว่าอย่างน้อยทั้งช่องเพจด้วยว่ายูทูบพี่น้องเด้อ พอจะมีกำลังอกกำลังใจสร้างคลิปต่อไป กับอย่างน้อยพี่น้อง ขอบพระคุณอย่างสูงเด้อพี่น้องเด้อที่เข้าติดตามรับชมแต่ละคลิปแต่ละคลิปของมูลมีพาแซ่บ Channel นะพี่น้องเนาะ ทั้งยูทูบพี่น้องหรือว่าทั้งเพจพี่น้อง ขอบคุณอย่างสูงที่ให้เกียรติเสียสละเวลาเข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้พี่น้อง ท้ายนี้พี่น้องเนาะ จะลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ตำบักแตงกับขั่วแมงไม้พี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง แซ่บๆ ก็มีสายบัวกับพี่น้อง ดอกบัวลงอ้อยในหนองน้ำ ก็มีผักชีพี่น้อง ผักกาดขาว พี่น้องเข้ามาเห็นคลิปนี้ ขอพ่อพี่น้องสุขภาพแข็งแรง จงมีความสุขความเจริญ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน สวัสดีครับ